คะจบไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างแล้วก็งานนี้เป็นยังไงคะ
Feedback เป็นไงบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าหายเหนื่อยครับ <laughs> หายเหนื่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมต้องขอบคุณแฟนของทั้งสามนักแสดงหลักเลยนะครับเอ่อแฟนของมิวนะครับ
ค่ะ
แฟนของแม็
<laughs>
ครับขอบคุณครับ
กแฟนของมายนะครับผมก็ที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จครับผม
ก็แฟนของพี่เคนด้วย
ใช่พี่เขตก็มีแฟนคลับ
แฟนพี่เนี่ยมีรุ่นป้า
เฮ้
โอ้ย
ย
ครับ
แล้วสำหรับงานวันนี้ล่ะคะแบบทำไมถึงจัดขึ้นมา
มันเหมือนเป็น thank you party อะครับ จริงๆเราเรามีความตั้งใจกันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มโปรเจกต์ก็คุยกันอยู่ว่าเอ้ยจบจบเพราะซีรีส์เราสั้น จบซีรีส์เรามีเรามี
อืม
fan meet กันสักครั้งไหม จะได้เป็นการ thank you แฟนๆด้วยของทุกคนอะไรเงี้ยครับ
แฟนๆฮะอืม
ก็เลยอยากให้มาดู อี พี พิเศษด้วยกันที่เรายำเฉพาะไฮไลท์มาสำหรับงานนี้ครับ
แล้วเราจะมีอะไร special กว่าเดิม
ก็ไฮไลท์ไฮไลท์คือมี
เนี่ย อีพีพิเศษ
อี พี พิเศษคือเรารวม หก ตอนมาเป็นตอนเดียว
<laughs> ค่ะ
นะครับ ให้ได้ดูกันวันหนึ่งให้จุใจกันไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ดูสดๆ พร้อมๆกับตัวเอ่อนักแสดงหลักที่ทุกๆคนชื่นชอบด้วยครับ
ก็คือดูจบเที่ยงคืน
เยอะไม่ไม่ถึงไม่ถึงพี่ตัดเสร็จแล้วพี่ตัดเสร็จแล้วไม่ถึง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 
<laughs> มีเบื้องหลัง มีเบื้องหลังด้วยพี่เขตมีเบื้องหลัง
อ่ามีเบื้องหลังด้วย มีเบื้องหลังด้วย มีเบื้องมีเบื้องหลังให้ชมกัน แล้วก็แล้วก็มีเบื้องหน้าอย่างที่บอกว่ารวมเอาเอาไฮไลท์มาครับครับผม
แล้วกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างคะนอกนอกเหนือจากมาดู
ก็มีมีอะไรทำกันบ้างครับเด็กๆ เดี๋ยวให้
แล้วเรามีเล่นเกมกันเนาะบนเวท
ก็มี ใช่ครับแล้วก็มี
ครับ
ี
โชว์ด้วย
อ่
มีโชว์ด้วย
แต่ว่าจะเป็นโชว์อะไรก็ต้องรอติดตาม
า
อ่าใช่ครับแล้วมิวครับมีอะไรมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีโชว์กายกรรม
ฝาก
ครับผม
ครับผมตีลังกากี่รอบครับมิว
เฮ้ย
เล่นโยนห่วง
โหนโหนสลิงโหนสลิงอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับ
พี่มิวเป็นยังไงบ้างคะกับบทบทบาทนี้จบไปแล้ว feedback เป็นไงบ้างพอใจไหม
ครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับผมที่พี่เขตให้โอกาสมาเล่นเรื่องนี้นะครับ
ครับ โอ้ย
เขาปล่อยของเต็มที่นะ
ได้ได้มีได้มีโอกาสลองเล่นแนว comedy ครับผมปกติก็จะเล่นดราม่า
เคยเคยไหม เคยไหม
อืม
คือไม่เคยเล่นยาวๆแบบนี้เลยครับพี่เขตก็แบบ
เนาะ แล้วก็แล้วก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ด้วย มีหลาย ๆอย่างที่แฟนๆมิวบอกบอกว่าพี่อ่านคอมเมนต์
ใช่
เซอร์ไพรส์เนาะที่เล่น
ในอินเทอร์เน็ตนะแบบ เออรู้สึกว่าไม่เคยเห็นมิวในแบบนี้
อืม
ใช่ใช่
แต่ทุกคนชอบพี่ว่า
ก็ชอบแบบหลุดๆนั่นแหละ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ได้ลองอีกแนวหนึ่งได้ลองเล่นวิธีการที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็อยากมีโอกาสเล่นอีก
อืม ครับ
อืมอยากเล่น comedy ใช่ไหม
เอออยากเล่น comedy เลยอะ
งั้นอ่ะเรื่องหน้าต้องหลุดกว่านี้นะ
ครับ
เออ
พี่พี่มิว
หรอหลุดหลุดกว่านี้กันเหรอ
เอาหลุดกว่านี้
เรื่องหน้าสลับกันเล่นไหม
เป็นเป็น เป็นจิมมี่
ครับ
แล้วไมค์ล่ะคะ feedback ของไมค์เป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ดีค่ะจะบอกว่าแฟนคลับทั้งทั้งพี่มิวทั้งแม็กนี่แบบเร็วมากทุกครั้งเวลาที่ซีรีส์ on หรือว่าแต่ละคนเนี่ยโพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวละครมันจะเด้งขึ้นมาหน้า feed มายเร็วมากก็ต้องแบบขอบคุณแฟนคลับทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เขตด้วยที่แบบว่าให้มาเล่นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบก็ใหม่สำหรับเรามันเป็น
อืม อืม
character ที่เราก็ไม่เคยได้รับด้วยที่เล่นเป็นแบบเหมือนสอง character ในคนคนเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วกองนี้ก็ค่อนข้างสนุก
ครับขอบคุณครับ
มาแล้วเหมือนมาเล่นไม่เครียดเหมือนแบบมา chill ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนทำงาน
ใช่ คือเหมาะเหมาะกับไมค์
อ้าว
character ในเรื่องเหมาะกับไมค์มากๆครับ แล้วก็ผมคิดว่าไมค์เป็นพระพึ่งที่น่ารักที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วแม็กล่ะคะ
ครับ ก็เช่นกันครับ
ดีมากๆเลยครับแม็กยังครับผม
อุ้ยยังเลยครับโอ้โโอ้
ครับ
<laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่เขตเหมือนกันครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าได้ได้เล่นใน
อืม
character จิมมี่นะแม็กยังไม่เคยเล่น character ประมาณนี้มาก่อนเลย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เล่นครับ
อืม
จะได้เห็นบทบาทใหม่ๆ แล้วก็ได้ ได้ เล่นใน character ใหม่ๆครับ
แล้ว
และที่หลายๆคนยังไม่เคยเห็นครับผม
เอาเอาเอาจริงก็ ก็ก็ไม่ค่อยเหมือนเล่นเท่าไหร่
เขาก็ไม่ได้ brief อะไรนะตอนเล่นอ่ะเหมือนแบบว่าให้ดีไซน์เองหมด
เออไม่ค่อยเหมือนเล่นเท่าไหร่เหมือนเป็นตัวเอง
อย่าเพิ่งพูดสิ
เลย
โอ้เคยหมดเลย
<laughs> จริงๆแม็กเป็นคนสุขุมจะตาย
ครับผม
อยู่นิ่งๆครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่กระตกกระตากเท่าไหร่ครับ
ครับ
ครับ
งั้นให้พี่เขตฝาก
ครับ
ถึงงานวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ฝากถึงงานวันนี้นะครับผมก็เอ่อ LoveMeAgain Fan Meet นะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนเลยนะครับผมว่าเอ่อเป็นปาร์ตี้ที่อยากให้ทุกคนมีความสุขกัน
ครับ
แล้วก็เอ่อเชื่อว่าน้องๆนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยก็ตั้งใจกับงานนี้มากๆก็อยากจะฝากด้วยครับ
ครับ ครับ
คนอื่นมีอะไรบ้างแม็กไหม
ค่ะค่ะ
ครับผมก็ซีรีส์ถึงซีรีส์เราจะมี หก ตอนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีความสนุกมาฝากทุกๆคนเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็หวังว่า
อืม อืม
ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอยู่ในใจของทุกคนตลอดต่อไปนะครับ
ใช่
ครับไม่แล้วครับ
พวกเราก็ดีใจที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเป็น
ใช่ ครับ
Exclusive Fan Meeting จริงๆเพราะว่าเราจะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ก็อย่างที่ที่แม็กบอกว่าอยากจะให้ซีรีส์นี้อยู่ในใจของทุกคนด้วยอะค่ะอืม
ครับ
พี่มิวสุดท้ายเลยครับ
ครับผมก็ตามที่ทุกคนพูดเลย
ครับผม
<laughs> ก็ก็
<laughs> ช็อกแป๊บหนึ่ง โอเค
<laughs> อยากอยากบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับ นอกจากความสนุกแล้วก็มีสาระ
ครับ
อ
ด้วย
ครับ
อืมื
มอันนี้มันให้ข้อคิดน
ใช่
ให้ข้อคิดให้
มีมีข้อคิด
ะ
ข้อคิด
เยอะมากๆกับ
เรื่องการให้กำลังใจในการใช้ชีวิตเออ
วงการบันเทิงในปัจจุบันนี้ครับผมแล้วก็ฝากดูย้อนหลังด้วยละกัน
อืม ครับเออ
ครับผม
ทางวิว
โอเค
อืม
ทางวิวครับผม
ทางวิวเท่านั้นนะครับครับ
ไปย้อนดูได้ครับผม
ครับ
ผลงานเรื่องฝากผลงานเรื่องต่อไป
อ๋อฝากผลงานเรื่องอะไรเลยครับยังยังไม่มีอ๋อฝากผลงานเรื่องต่อไปเลยไหมครับพี่แม็กครับ
ของกองทัพของกองทัพ
นี่เขาเล่นโปร
ครับ
เดี๋ยวเขาเล่นโปรเจกต์ต่อไปใช่ไหม
เจกต์ต่อไปเลยเหรอคะ
ครับผม โปรเจกต์ต่อไปที่จะทำร่วมกับกองทัพนะครับ Two Worlds ครับ
ครับ ครับผมครับ
อืม
ก็น่าจะเกิดขึ้นอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ
สักพักหนึ่ง ครับ ครับ
แต่ว่าเร็วๆนี้จะเป็นดื้อเฮียนะครับ
นั่นแหละได้ได้ยินดีครับผมครับของมิวมีอะไรฝากไหมผลงานต่อไปครับ
ฝาก ฝากคุณบรรเทาด้วยครับตอนนี้
โอเค
เออกำลังกำลังเข้ม
ครับผม
ใช่ใช่
ข้นกำลังเข้ม
กำลังกำลังเข้ม
รักร้าย
ข้น
ข้น
ครับ
เอาพี่ไมค์ครับ
ค่ะของไมค์ก็เดี๋ยวอาจจะมีให้ชมเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ปิดปิดตัวละครของไมค์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
The Jungle ค่ะ
ครับ
แล้วของกองทัพอะ
ของกองทัพก็มีนะครับมี Two World อย่างที่บอกครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์เรื่อยๆต่อไปจริงๆแล้วมันมีที่ถ่ายเสร็จแล้วยังไม่ได้ออกอากาศอีกนะครับก็ก็ติดตามชมกันได้
อือหือ
ครับ
ครับเร็วๆนี้ครับ